โอเค มาต่อข้อ สี่สิบสาม กันเลยนะคะ ข้อ สี่สิบสาม โจทย์ถามว่า ในการวัดระดับฮอร์โมนของรอบประจำเดือนของหญิงคนหนึ่งได้ผลดังภาพ ช่วงวันใดที่จะเก็บไข่ในฟอลลิเคิลที่เจริญเต็มที่เพื่อการทำ ไอ วี เอฟ ได้ดีที่สุด อ่า นี่คือรูปที่เขาให้มาเนาะ อ่า แล้วก็นี่มี choice ด้วยนะคะ ข้อหนึ่ง ช่วงที่หนึ่งถึงสี่ หนึ่งถึงสี่ก็คือช่วงนี้เนาะ หนึ่งถึงสี่ เจ็ดถึงสิบ เจ็ดถึงสิบก็ช่วงนี้ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ก็ช่วงนี้เลยเนาะ อ่า ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ช่วงนี้นะคะ แล้วก็สามสิบถึงสามสิบสอง ก็ช่วงนี้เนาะ เดี๋ยวพี่เขียนไว้ให้แล้วกันเนาะ หนึ่งถึงสี่ ช้อยข้อหนึ่ง เจ็ดถึงสิบ ข้อสอง เห็นไหมเนี่ย สิบห้าถึงสิบเจ็ด ข้อสาม ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ข้อสี่ สามสิบถึงสามสิบสอง ข้อห้าเนาะ โอเค ทีนี้ เขาบอกว่าเก็บไข่ที่เจริญเต็มที่ หมายความว่าไง หมายความว่าไข่ที่เราจะเก็บเนี่ย ต้อง พร้อมที่จะตกแล้วใช่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพียงแค่มันแบบใกล้จะถึงวันจะตก แต่มันยังไม่ใช่วันนั้นน่ะ ก็หมายความว่ามันยังไม่ได้พร้อมเต็มที่ใช่ปะ อืม เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บไข่วันที่ ในวันที่ไข่ตก ถูกไหม อ้าว แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะว่าวันไหนไข่ตก วันไหนตกไข่ วันไหนไข่ตก ไหนลองดูกราฟสิ มีใครรู้บ้างว่าต้องเอาตรงไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือห้า โอเค ก่อนที่เราจะมาดูอันนี้เนาะ ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบกัน พี่อยากให้น้องๆรู้ เอ่อ หน้าที่ของฮอร์โมนที่เขาบอกมาก่อนเนาะ เอฟ เอส เอช เอสโตรเจน แอล เอช แล้วก็โปรเจสเตอโรนเนาะ โอเค เริ่มที่ เอฟ เอส เอช กันก่อนเลยนะคะ อืม เอฟ เอส เอช ทำหน้าที่อะไรเอ่ย จำได้ไหม เหมือนจะเคยสอนไปแล้วด้วยหรือเปล่า เอฟ เอส เอช ย่อมาจากอะไร ย่อมาจากอะไรรู้ไหม เอฟ เอส เอช มาจาก Follicle Stimulating Hormone หมายความว่า เป็นฮอร์โมนกระตุ้น follicle ก็คือ กระตุ้น ให้ ไข่ เจริญ อย่างสมบูรณ์นั่นเอง นะคะ อ่า เอฟ เอส เอช แล้ว แอล เอช ล่ะ แอล เอช ทำหน้าที่อะไร แอล เอช ทำหน้าที่อะไรรู้เปล่า ชื่อมันลงท้ายด้วย H เหมือนกันเลย ก็เลยจำคู่กันแล้วกันเนาะ เอฟ เอส เอช เนี่ยกระตุ้นให้ไข่เจริญอย่างสมบูรณ์ใช่ไหม ส่วน แอล เอช ย่อมาจาก Luteinizing Hormone เนาะ Luteinizing Hormone ทำหน้าที่ ทำหน้าที่ กระตุ้น ให้ ไข่ตกนั่นเอง นะคะ ก็คือ เอฟ เอส เอช เนี่ยจะกระตุ้นให้ไข่เจริญก่อนใช่ไหม แล้ว แอล เอช เนี่ยค่อยกระตุ้นให้ไข่ตกดูจากกราฟเนาะ เนี่ยเห็นป่ะ เอฟ เอส เอช ก็คือเหมือนมันจะมีตรงนี้ใช่ไหมเหมือนกระตุ้นให้ไข่โต พอไข่เริ่มโตโตโตถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ก็จะมี แอล เอช ที่กระตุ้นให้ไข่ตก ใช่ปะโอเค ก็คือสอดคล้องกันดีเนาะ ดูกราฟได้ ต่อไป เอสโตรเจนล่ะ เอสโตรเจนทำหน้าที่อะไร เอสโตรเจน เรามักจะได้ยินชื่อเอสโตรเจนควบคู่ไปกับโปรเจสเตอโรนเนาะ อ่า แล้วเอสโตรเจนเนี่ยทำหน้าที่อะไรเอ่ย เอสโตรเจนทำหน้าที่ กระตุ้นการเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์ของเพศหญิงเนาะ การ เจริญ เติบโต อย่าง สมบูรณ์ ของ เพศหญิง ก็คืออย่างเช่นตัวอย่างก็คือ สะโพกผาย มีหน้าอก เสียงแหลม อะไรประมาณนี้เนาะ อะไรที่แบบผู้หญิงต่างจากผู้ชายก็คือเกิดจากการทำงานของเอสโตรเจนนั่นเองนะคะ แล้วโปรเจสเตอโรนล่ะ โปรเจสเตอโรน โปรเจสเตอโรนทำอะไร โปรเจสเตอโรนก็ทำหน้าที่ ทำให้เยื่อบุมดลูกพร้อมในการฝังตัวของไข่ที่ปฏิสนธิแล้วเนาะ เยื่อ บุ มด ลูก พร้อม สำหรับ ไข่ ที่ปฏิสนธิแล้ว อืม ก็คือพร้อมทำหน้าที่เหมือนทำให้เยื่อบุมดลูกหนาขึ้น เพื่อให้มันนิ่มๆใช่ไหมไข่ก็จะได้มาฝังตัวเนาะ อ่า เสร็จแล้วก็ยัง เกี่ยวกับเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่ เอ่อ เรื่อง เอ่อ เกี่ยวกับ เอ่อ ประจำเดือนด้วย อย่างเช่น ป้องกันไม่ให้มดลูกหดรัดตัวระหว่างตั้งครรภ์ ทำให้อุณหภูมิของร่างกายสูงขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าอันนี้พี่อยากให้เราเน้นๆเรื่อง เกี่ยวกับ เอ่อ ประจำเดือนอะไรเงี้ยมากกว่า เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอะเรื่องฮอร์โมนพวกเนี้ยเขาอะจะให้มาเป็นกราฟแบบนี้แหละ อืม อ่า เดี๋ยวเขียนเรื่องป้องกันไม่ให้มดลูกหดตัวด้วย หดตัว ระหว่าง ตั้งครรภ์ โอเค นี่นะคะฮอร์โมน อ่า ทีนี้ไหนลองดูซิ เอสโตรเจน โปรเจสเตอโรน เห็นไหม หลังจากที่มี แอล เอช ใช่ไหม ก็คือกระตุ้นให้ไข่ตก โอเค พอไข่ตกแล้ว แอล เอช ก็จะลดลง เพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว ก็จะมี ก็จะกลายเป็นโปรเจสเตอโรนที่สูงขึ้นแทน เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันต้องกระตุ้นให้มดลูกหนาตัวใช่ปะ เพราะว่าพอไข่ตกเนี่ย ช่วงที่ไข่ตกเดินทางมายังท่อนำไข่ก็จะมาปฏิสนธิกับอสุจิถูกปะ อืม โปรเจสเตอโรนก็จะต้องหนาขึ้นเพื่อให้เยื่อบุมดลูก เยื่อบุมดลูกเนี่ยเตรียมพร้อมสำหรับการฝังตัวของไข่ที่ผ่านการปฏิสนธิแล้วใช่ไหม โอเค ทีนี้เราก็เข้าใจกราฟนี้แล้วเนาะ ไม่ใช่แค่จำว่าพีคไหนอยู่ตรงไหนเนาะ โอเค ทีนี้ พี่ก็ได้อธิบายไปหมดแล้ว ตอบได้หรือยังว่าต้องเป็นช่วงไหนที่เหมาะกับการเอาไข่ในฟอลลิเคิลที่เจริญเต็มที่เพื่อมาทำ ไอ วี เอฟ ไอ วี เอฟ ก็คือเด็กหลอดแก้วเนาะ อืม ต้องเอาวันที่ตกไข่ใช่ไหม แล้ววันไหนล่ะ ช่วงวันไหนที่ตกไข่ก็คือช่วง แอล เอช peak นั่นเอง วันตกไข่ ช่วง แอล เอช peak คือช่วงนี่เลย ช่วงสาม ช่วงสามก็คือตอบข้อสาม ช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เนาะ โอเคนะคะ โอเค ก็คือวันตกไข่จะต้องเป็นช่วงที่อยู่ใน แอล เอช peak เพราะว่า แอล เอช ทำหน้าที่กระตุ้นให้ไข่ตกถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อ สี่สิบสาม ตอบข้อสามนะคะ